ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
หน้าแต่งเองสวย
โอเคแล้วค่ะ
มันรู้จังหวะหน้าอยู่ แค่บางทีแบบหลงลืม สิ่งที่ อุ้ยหรอมันจะสวยหรอ มันดูไม่สวยเลยนะพี่จุ๋มพี่เก่ง
ไหน
ต้องย้อยๆนิดนึงนะไม่แปะนะ
ตรงหูนี้มันดูไม่สวยเลยอ่ะ มันน่ารักหรือเปล่า มันดูไม่ค่อยสวยป่ะ
ไม่
มันห้อยอ่ะ
ไหนขอหันมานิดนึง
ก็น่ารัก
หรอ
หันมานิดนึง
นะคุณ
น่ารักไหม ไม่ได้ยังไงดีอ่ะ
น่ารัก
ดีออ
มีอันไหนอีกมีอันไหนอีก
ดีออ
ไปเอาของ
ดีออ ดีออดีออดีเซ่
อ๋อ
หนูก็ไม่เคยซื้ออะไรเองนะ
สีชม สีรถ
ดีออดีเซ่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปเอาให้พี่เอาของก่อน
เอาอะไรพี่เอาให้
ไปเอาของคุณเกมผ่านแล้วนะ
เออ อันนี้ของส่วนตัวป่ะ
มันเสียตังค์
ดีออดีกว่าทุกคนรู้ได้ยังไงอ่ะแม่ต้องซื้อ
พี่จุ๋มสั่งของทั้งวันเลย
คุณเก่งกลัวไม่ได้ของเลยเนี่ย
คาที่โน อยากเก็บตังค์ก่อน <laughs> ไม่อยากใช้ตังค์อ่ะ
เขาถึงรวยไงคุณผู้ชม
ฉันอยากตอนจริงๆอยากได้กระเป๋าอยู่ใบหนึ่งมากเลยนะตอนนี้แต่แบบ ถ้าใช้เงินออกไปอ่ะเงินมันก็จะล่อยหลอลงไปนิดนึงก็เลยยังไงดีวะ ก็เลยคิดอยู่ตอนเนี้ยอยากแบบมันมีไม่เพราะว่าหนูมีแผนที่หนูอ่ะคิดไว้มากกว่า
ย่อ
ตั้งเป้าไว้อีกอย่างหนึ่งอีกอันหนึ่งอะไรเงี้ยที่คิดไว้ว่า ต้องหาเอาเงินทุนมาแบบสร้างต่อยอด ก็เลยยังไม่อยากใช้เงิน พูดแล้วก็ยิ้ม รู้สึกเป็นความฝันเวอร์ปะ
นี่สั่ง
นาฬิกาเนี่ยคุณบุ๋มก็ได้
ทำงานเก่งขนาดนี้
นาฬิกาที่หน้าปากชมพูไหมล่ะ
อ๋อ
เอาปะ
ก็ดีนะเพชรนี่ไม่ต้องเอาหรอกเอานาฬิกาก็ได้
เนาะ เอาไหม สีเดียวกับนี่เลย
เอามา
ได้ไหม
อ่า
น่ารัก นี่ก็เจ้าของแบรนด์ให้เหมือนกัน อันนี้ก็เจ้าของแบรนด์ให้เหมือนกัน เจ้าของแบรนด์ดีเซ่ให้มา รองเท้าอีกคู่หนึ่งก็เจ้าของอนาคอรี่ให้มา
เออเลิศ
โทรศัพท์เครื่องอีกเครื่องที่อยู่ที่พื้นตอนนี้ อันนี้ก็คุณฝนมามูให้มาวันเกิด เครื่องนี้พี่พีทให้
เออเลิศ
นี่หนูไม่ซื้ออะไรเองเลยนะจริงๆ
แล้วเงินจะไปอยู่ไหนคะคุณผู้ชมลองทายดูนะจ๊ะ
เก็บให้หมด กำไรไหมนาฬิกาไหมล่ะแต่ว่ามันเป็นสีเงินกับสีทองอ่ะมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จ้ะเดี๋ยวดู14 กุมภาต้องแกล้ง
ที่ว่าอันนี้เข้า
มาทองแล้วมา
นั่น
พี่จุ๋มครบทุกอย่างจริงๆครบเครื่องเริ่มจุ๋ม
ใช่
ก็น่ารักนะ
อ่ะดีอันนี้ดีอันนี้ดีกว่า
แต่ว่ามันเป็นนาฬิกามันสีเงินน่ะแม่มันไม่เข้าปะ
ต้องไม่เอานาฬิกานี้นาฬิกานี้ดูใหญ่ไปไหม
ใช่ไหม
ใหญ่ไปเนาะ
อืมนาฬิกาดูใหญ่
หรือว่าใส่ข้อมือ
กำ ไรเมื่อกี้นี่ดีแล้วเด็กๆหรือไม่ก็
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้ทองแล้ว
ใส่แต่แหวนไหมล่ะ
ใส่แต่แหวนก็พอ อย่างนั้น
ใส่แต่แหวนไหม
เนาะ
เอาคู่สองวงมาจบไหมเพชรนั่นเออ
อันนี้ใช่ไหม อันนี้เก็บไหมชาแนลเก็บปะ
เก็บแล้วก็ใส่ต่างหูเนี้ยหนูว่าอยู่
เนาะ
แล้วกระเป๋าอะพี่จุ๋ม
เอาแค่ เป่าอ่ะ
กระเป๋าบ้านก็น่ารักนะ
อืม
ไหม
ได้
เคาะไหม
เออได้ ถือเล็กๆเงี้ย
อันนั้นกระโปรงหนูมันเล่นมันบิ้นสีอะไรอะ
สีเงิน
เงินหรือทองไม่มีตัวหนึ่งสีทองปะ
สีทองคือ
คือตัวอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
เออ
ถ้าอีกตัวหนึ่งได้ไหมพี่จุ๋มแล้วก็หิ้วกระเป๋าขาวเพราะว่าเผื่อไปต่อก็ใส่นั้นเลย
ได้ ได้
แล้วเปลี่ยนเป็นกระโปรงสีนั้นแล้วก็
กระเป๋าของบ้านเนาะ
กระเป๋าบ้าน
โอเคค่ะ
จบ
ของน้อง
ของพี่ได้แล้วใช่ปะ
ได้แล้วของน้อง3 ชิ้นพี่จุ๋มชิ้นหนึ่ง ของชิ้นกบเขียว
เธอช้อปปิ้งเหรอ
โอ้โหวันหนึ่งก็3-4 ชิ้นทั้งวันวิ่ง อุ้ย
ไม่ใส่นาฬิกาแล้วนาฬิกางูก็ไม่ใส่มันไม่เข้ามันหวานชุดมันหวาน ข้อมือเพชรไม่ใส่ขี้เกียจดูแลอ่ะ หนูขี้เกียจดูแลคอไม่ใส่เธอคอเดี๋ยวมันตัน กบ บ้านออกงานอะไรนะ หนูไม่มีกำไลคาเทียค่ะหนูไม่ได้ซื้อค่ะหนูเคยอยากซื้อแล้วหนูก็ทำอะไรป่ะซื้อกำไลเฟนดิแทนมันถูกกว่าตั้งเยอะ หนูก็ตอนแรกหนูก็คิดแบบมีกำไลคาเทียสักอันหนึ่งเขาก็ใส่กันทั้งนั้นน่ะยังไงดีวะ ซื้อไหมล่ะแล้ววันนั้นเดินเข้าเฟนดิพอดีไอคิวมันจะไปเปลี่ยนกระเป๋าอุ๊ยหน้าตาเหมือนคาเทียเลยอะเฟนดิเฟนดิก่อนแล้วกัน คาเทียต้องมันเยอะแพงอยู่เป็นแสน เฟนดิแค่ประมาณแบบ 20,000 คาเทียก่อนแล้วเอ้ยเฟนดิก่อนแล้วกัน ชุดก็แอบเล็กเหมือนกันนะเริ่มอึดอัดแล้วเนี่ย มันแบบอึดอัดแขนอะ
แม่ต้องทน <laughs> แม่ต้องทนแล้วล่ะ
แล้วชุดมันฟูมากเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ไม่เป็นไรได้
นี่ไว้นี่
คุณบุ๋ม
ขอบคุณ พี่พีต้องให้ค่ะเนี่ยพักพี่พีก่อนพี่พีให้พี่พีเก็บตังค์ก่อน เสียตังค์กับหนูมาเยอะละ มันน้อยไปไงแม่นึกออกปะ อุ้ยเราก็พอดีเวลาอยู่นะ เลื่อยเปื่อยเลื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นปะพี่เขาช่วยหนูอยู่นะ ไม่ต้องเก็บทรงคิ้วแล้วเห็นปะ ทำไมหนูต้องเก็บทรงคิ้วในเมื่อพี่เขาจัดการให้หนูแล้ว ทาตัวนี้ดีมากเลยนะ
อืม
พี่เก่งลองสิไหนลองสินิดนึงพอนั่นน่ะ เออเอานั่นน่ะกับชุดหนูที่อยู่ตรงโน้นพี่จุ๋ม
อ่ะเอาแหวนไป
แว่นหมวกหมองใช่ พี่โป
บุ๋ม
ค่ะ
พี่ส่งแผนที่location ไปแล้ววันนี้บุ๋มถึงบ่ายสองครึ่งนะคะ เพราะว่าบ่ายสองเขาเพิ่งจะเข้ามาเดี๋ยวเราจะเก้อเก้อไป
โอ้ยหนูไลฟ์อยู่โอเคได้ค่ะ
เพราะว่าไปสอง
เวอร์
ซื้อ
พอได้เหรอ
รอบแรกแล้วรอบสองไม่ซื้อเอารอบสองแต่ก็ถูกตัวอื่นไง